เกิดเหตุสลดที่ครอบครัวหนึ่งพ่อเฒ่าอายุ แปดสิบห้า ปีครับเอาปืนนะยิงลูกชายตัวเองเสียชีวิต
ค่ะ
ไม่พอครับเมียของพ่อเฒ่าเนี่ยจังหวะที่จะมาห้ามอย่ายิงลูกอย่ายิงลูกโดนลูกหลงไปด้วยตอนแรกอาการสาหัสสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกคนหนึ่งและที่มันน่าเศร้าใจคุณผู้ชมวินาทีที่ลูกสาวของผู้ตายก็คือเป็นหลานของผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
เห็นศพพ่อตัวเองตะโกนร้องไห้เรียกพ่อพ่อแบบนี้ครับ
โดนตรงไหนนะครับ
สะเทือนใจมากฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะคือเสียงนี้มัน จี๊ดเข้าไปในหัวใจของใครหลายๆคนเลยนะครับวินาทีที่ลูกสาวของนายสุวัฒน์อายุห้าสิบห้าปีเห็นเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายศพของคุณพ่อออกจากที่เกิดเหตุ ก็ร้องไห้แล้วก็ตะโกนเรียกพ่อพ่อพ่อไม่หยุดนะฮะ ญาติญาติครอบครัวต้องคอยกอดคอยปลอบไว้แบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายสุวัฒน์ถูกยิงที่หน้าอกด้านขวาหนึ่งนัดท้องน้อยหนึ่งนัดน้อยหนึ่งนัดแก้มขวาหนึ่งนัดนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนอกจากนี้ยังมีนางนวลชวีอายุแปดสิบปีถูกยิงเข้าที่คอบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจนะครับแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ชื่อว่านายเรืองอายุแปดสิบสี่ปีเป็นพ่อแท้ๆของนายสุวัฒน์ผู้ตายและเป็นสามีของนางนวลชวีหลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป ทีนี้ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวดูนะฮะในวงกลมสีแดง นี่คือห้าโมงสามสิบสองนาทีนี่ฮะ จะมีช่วงหนึ่งจะเห็นคน แล้วมีแสงไฟจากปลายกระบอกปืนวาบขึ้นมานี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นนกบินหนีฮะนี่นกก็บินแตกตื่นกันออกไป หลังจากนั้นเป็นภาพที่ชาวบ้านเริ่มมามุงมีเจ้าหน้าที่มีรถพยาบาลมาที่จุดเกิดเหตุเต็มไปหมดแล้วนี่ฮะ นี่คือวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการตรวจสอบพบว่านายเรืองผู้ก่อเหตุเนี่ย ได้นำอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามสองไปซ่อนในกระถางต้นไม้บริเวณข้างโรงเรียนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก่อนจะหลบหนีไป นี่ฮะ ตำรวจก็เลยตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานพบว่าด้านในเนี่ยมีกระสุนคาอยู่ห้านัด สอบสวนทราบว่า นายเรืองผู้ก่อเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่กับญาติที่หน้าบ้าน หลังจากดื่มเหล้ากันเสร็จแล้วญาติก็กลับบ้านไป หลังจากนั้นนายเรืองก็มายิงนายสุวัฒน์ลูกชายส่วนนางนวลชวีเมียนายเรืองพยายามเข้ามาห้ามก็ถูกลูกหลงไปด้วย ขณะที่ลูกชายอีกคนของนายเรือง ก็คือคนเมื่อกี้ที่พาไปดูจุดทิ้งปืนนะฮะ
คน ที่สาม
ลูกชายบอกว่าไม่รู้เลยว่าพ่อเนี่ยมีปัญหาอะไรกับน้องชายคนที่สามที่เสียชีวิต
ท้องสุดท้าย
ส่วนที่ชาวบ้านบอกว่าน้องชายทะเลาะกับแม่บ่อย
และคนเล็กนี่อยู่
ลูกชายคนนี้บอกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวเองเนี่ย
คนที่ บ้านพ่อแม่ไหม
ได้แยกครอบครัวออกไปแล้วครับ
เขาอยู่กับพ่อแม่ด้วย
คนตายเป็นน้องคนเล็กเหรอฮะ
คนที่สาม
สาม
ใช่
มีพี่น้องกี่คนทั้งหมด
ห้าคนนะห้าคน สี่ท้องห้าคนไอ้ท้องสุดท้ายคู่แฝดผู้หญิงสองคน
และคนเล็กนี่อยู่เอ้ยคนที่สามคนที่ตายเนี่ยเขาอยู่กับบ้านพ่อแม่ไหมหรือว่าแยกเขาอยู่กับพ่อแม่ด้วย
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ก็คือทั้งหมดพี่น้องทั้งหมดมีคนคนตาย
เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา
อ๋อ
จริงๆเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมาได้ไม่ไม่นานนี่ ไม่นานหรอกลักษณะเขาจะกลับมาพักผ่อนหรือมาอะไรสักอย่างเนี้ย
ได้สามเดือนเนี่ย ได้สามเดือนเนี่ยประมาณนั้นนี่
น่าจะประมาณนั้นนะ
นี่สามสี่เดือน
จะได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่าเหมือนมีการทะเลาะกับพ่อแม่บ่อยทะเลาะกับพ่อบ่อย
ก็
ไอ้คนนั้นน่ะแหละ
เออใช่ไหม
ไม่ผมไม่ทราบไม่ทราบผมไม่ทราบ ผมผมไม่ค่อยได้เข้าไปไงแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวอะไรพวกนี้ไม่ไม่รู้เรื่อง
บ้านพี่อยู่ห่างกัน
อ่ะที่สุดตำรวจนะคะตามไปควบคุมตัวในเรืองได้ที่บ้านญาติแล้วก็นำมาสอบที่โรงพักทราบว่านายสุวัฒน์เอาที่ดินและบ้านไปจำนองในเรืองต้องไปกู้เงินมาไถ่ถอนคืนไปแล้วรอบนึงแต่นายสุวัฒน์นี่ก็ยังเอาบ้านเอาที่ดินไปจำนองอีกหลายครั้งแถมชอบไล่พ่อออกจากบ้านทำให้ทะเลาะกันก็น่าจะกลายเป็นปัญหาเรื่อยมานะคะหลังสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่นำตัวในเรืองออกจากห้องสอบสวนนักข่าวก็พยายามจะสอบถามประเด็นเรื่องที่เกิดขึ้นและปัญหาหนี้สินนะคะเจ้าตัวไม่ได้ตอบอะไรก่อนจะเดินก้มหน้าเข้าไปที่ห้องของพนักงานสอบสวนด้านล่างเพื่อเตรียมนำตัวเข้าห้องขังญาติคนหนึ่งให้ข้อมูลนะคะว่าอาจจะเป็นประเด็นว่าอยู่ๆเนี่ยมันมีหนังสือทวงหนี้
ครับ
มาที่บ้านตัวผู้ก่อเหตุก็ไม่พอใจไปสอบถามกับลูกนะคะสุดท้ายก็เลยเกิดเรื่องขึ้นทั้งที่ก่อนหน้านี้ในเรืองได้แบ่งมรดกบ้านที่ดินให้ลูกห้าคนไปเรียบร้อยแล้วนายสุวัฒน์ซึ่งเป็นลูกคนที่สามเอาบ้านและที่ดินไปแอบจำนองแต่พ่อเนี่ยอยากเก็บบ้านและที่ดินให้ลูกหลานได้อยู่อาศัยจนมาทราบว่าลูกยังเอาบ้านไปจำนองอีกนะคะก็เลยเกิดความเครียดสะสมก่อนจะทะเลาะกันรุนแรงและเกิดเหตุขึ้นนะคะซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหากับในเรืองฆ่าคนตายโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปนะคะ
ครับถึงขนาด ยิงลูกตัวเองเสียชีวิตเลยนะแล้วเมียไปห้ามก็โดนไปด้วยนะฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เสียชีวิตเลย ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News